เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เท้าขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราว่างๆแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายไปอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานของเรา ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ถ้าเริ่มหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ภายหลังจากที่ ท่านเห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านก็คลายความผูกพันกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต หรืออะไรก็ตาม แม้กระทั่งชีวิตของท่าน ท่านปลดท่านปล่อยท่านวาง ไม่ผูกพันกับสิ่งใดทั้งสิ้น แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงเนี้ยกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจาก ทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้คิดอะไร เพราะปล่อยชีวิตแล้ว ชีวิตเป็นที่สุดของทุกสิ่ง เมื่อปล่อยได้ใจท่านก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ข้างใน แล้วก็เห็นดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แล้วท่านก็หยุดใจของท่านไปเรื่อยๆ เพราะปล่อยชีวิตแล้ว ในสุดท่านก็เข้าไปเห็น ดวงธรรมในดวงธรรม และก็เห็นกายในกายภายใน เห็นกายมนุษย์ละเอียด ซ่อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบ เห็นกายทิพย์ซ่อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด เห็นกายรูปพรหมซ่อนอยู่ในกลางกายทิพย์ เห็นกายอรูปพรหมซ่อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม เห็นกายธรรมโคตภูซ่อนอยู่ในกลางกายอรูปพรหม เห็นกายธรรมพระโสดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู เห็นกายธรรมพระสกิทาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายพระโสดาบัน เห็นกายธรรมพระอนาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี แล้วก็เห็นกายธรรมอรหันต์ซ้อนอยู่ในกลางกาย พระอนาคามี ซ้อนเป็นชั้นๆกันเข้าไป กายที่ใหญ่กว่าจะซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กกว่า ที่ซ้อนของใหญ่ซ้อนอยู่ในของเล็กได้ เพราะ ของใหญ่ละเอียดกว่า กายที่ใหญ่ละเอียดกว่า จึงซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กได้ กายที่หยาบกว่าก็จะ มีกิเลสหุ้มกันเป็นชั้นๆกันไป ก็มีชื่อเรียกกันไปต่างๆนั้นนะ ได้เริ่มต้นมีอวิชชาเป็นรากเหง้า แล้วก็ขยายเป็นโลภะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะกามราคานุสัยอวิชชานุสัย ได้เรื่อยไปเลยกระทั่งสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงอย่างเป็นต้น กระทั่งถึงกายธรรมอรหัตผลนั่นแหละจึงหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งปวง แล้วก็มีอายตนะนิพพานเป็นที่ไป ใจล่อนจากกิเลส เหมือนเงาะ ที่เนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน หรือเหมือนมะขามนั่นแหละ เนื้อกับเปลือกไม่ติดกัน ล่อนออกไปเลย หลุดไปเลยหลุดพ้นด้วยหยุดกันนิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นหยุดนี่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หยุดใจได้ ก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหน เพราะว่ามีอยู่ในตัว ของทุกคน จึงไม่พ้นสมัยที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ขึ้นอยู่กับการทำความเพียร สม่ำเสมอต่อเนื่อง ในทุกอิริยาบถทั้งหลับตาและลืมตา และต้องให้ถูกหลักวิชา คือหยุดกันนิ่งอย่างเดียว ก็จะเข้าถึงได้ ทุกๆคนนี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำกิจที่สำคัญ คือ การดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ทิ้งไว้แต่ความรู้ และเรื่องราวของท่าน ให้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเรา เมื่อ เรามาอยู่ในยุคนี้ เราอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ในบุญญาเขต ได้ทราบวัตถุประสงค์ชีวิตแล้ว ก็ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นที่สุดแห่งการแสวงหา สิ่งที่เราเคยแสวงหามาก่อนนั้น ไม่ใช่คือสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง แม้ได้มาก็ยังไม่ได้ชื่อว่าสมปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนา อันใดก็ตาม ไม่ได้ให้ความพึงพอใจสูงสุด จนกระทั่งไม่อยากได้อะไรอีกเลย มีแต่ได้มาแล้วก็อยากได้เพิ่มขึ้น ได้มาหายเห่อ หาใหม่ ได้มาเสียไปกันไปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เราแสวงหาจริงๆนั้นคือความสุขที่แท้จริง ใจที่สะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนี่แหละ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไป เราจะได้เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยตรึกระลึกนึกถึง ดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง ขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อยู่ที่กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ นึกอย่างสบายๆคล้ายกับนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ ให้มีสติสบายและความสม่ำเสมอ อย่าให้ใจหลุดไปคิดเรื่องอื่น ถ้าใจจะหลุดไปคิดเรื่องอื่น เราก็ต้องดึงกลับมา นึกถึงเพชรเม็ดนี้ ในกลางท้องใหม่ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ สบายๆ สม่ำเสมอ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังให้ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา ภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าเราจะพึงพอใจ หรือจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆที่กลางกาย ที่เพชรเม็ดนั้นในกลางท้องของเรา ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง ภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อนกลับมา ภาวนา สัมมาอรหังกันใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ทำความเพียร บำเพ็ญกรณียกิจ คืองานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรกันต่อไป ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ